ปาดบักหอยมาใหญ่แท้
อย่าง
ยาแต่คนบอกหูว่าเป็นทะเลว่าเป็นบักหอยเนาะ
เอากระยุสมุยเนาะ
โอ้
บอก่อนใส่กับคิดอยู่พี่แซวไปให้กับคิดอยู่ว่าเอ้าพอติดปุ๊บ เอ๊ะบอกหอยขึ้นใหญ่แท้ กูล้มลงนี่กูสิบ่ปักคว้าบนไต่สิฮอดอันขอนแก่นบอมันใหญ่อยู่หรอพี่เดี่ยว
ปักหัวใจนะคะ อย่าให้ลมหรือปักหัวใจกลางกันเลยนะคะ
มันใหญ่อยู่หรอ
ได้เดี๋ยวคนไม่รู้
คือตะกูดให้
นี่แหละ ตายเพราะหอยครับ
นี่แหละครับว่าระวังตายเพราะหอย ที่มาที่ไปพี่น้องเดินทางกลับ จังหวัด อย่างหลังเขากลับไซเนี่ย
ประจวบไปจวบไปนอนประจวบ
ประจวบ
ประจวบไป
ครึ่งทาง
กลับสมุยเอ้ยกลับจากสมุยสีเขากรุงเทพแต่ว่านอนครึ่งทางเพราะว่าไกลมากสิบกว่าชั่วโมงไม่ไหวนะครับผมประจวบพังแน่คืนนี้ <laughs> พรุ่งนี้เราก็ไปเล่นที่กรุงเทพนะครับพี่น้องแต่ว่าบอกหอย
สองศูนย์
แม่บอกหอยใหญ่มาก
ได้เพราะเรามาสุราษฎร์ไง
แบบ อันนี้คือไม่ใช่สมุยนะสมุยแหมนู่นสมุยธรรมดาเป็นสมุยนะครับพี่น้อง
เออ
อันนี้ใครซื้อมาแม่แซมเหรอเลือกพี่ซี
แม็กคิงซื้อมา
เอาแม่คิงเหรอ
ได้คิง
แม่คิงซื้อมาขอบคุณแม่นะที่หวังดีประสงค์ร้ายอาจจะห้ามลมเพราะว่าลมก็คือคอหอยขาด บักหอยปากคอตายเพราะอะไร
ตายเพราะหอย ตายเพราะหอย
ผู้ชายระวังตายเพราะหอยนะฮะทุกคนดู
เอากุญแจลงมาไหม
เรากลับบ้านเราเดินทางแต่ละครั้งสมุยสนุกมากรอบนี้นะครับผม
พี่แซมมีอะไรข้างบนอีกไหมนี่
ไม่มีแล้ว
มีงานก็จ้างอีกเลยนะชาวสมุยมีงานคอนเสิร์ตงานวัดงานวางงานบวชงานสวดกินดองโตเกียวมิวสิกรับทุกเทศกาลเลยสามารถติดต่อได้อยากมาสมุยอีกเหมือนเดิมงานวัดงานบวชงานวันเกิดงานอะไรก็มาได้
ของเด็กหน่อยอ่ะก็เลยถือมานั่งขึ้น
นี่หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดอยู่บนห้องนะคะ
เหมือนเดิมนะครับคิดถึงโตเกียวมิวสิกด้วย นะฮะ
กุญแจ